บอกได้เอาลองมาดูซิว่าเรามาเรียนวันนี้มันเป็นยังไงบ้างเปิดไมค์ทุกคนดูซิกูอยากรู้เสียงสะท้อนว่ามันได้ไหมเรียนภาษาอังกฤษคลาสนี้ มันรู้สึกอ่าชั่วโมงหน้าจะเห็นหน้าไหมนู้บ่เอาดอกสร้างมันเถอะใช่ปะก็จะมีไหมแบบ เออนะครับ
สนุกค่ะ
เป็นยังไงบ้างนักเรียนของเรา
สนุก
สนุก
เอาให้
ค่
มากค่ะ
หัวเอาคุณสายพิน
ะ
ค่ะชอบชอบค่ะ
เอาคุณสายพินลองพูดซิสะท้อนหน่อยเป็นยังไงเรียนวันนี้คนที่กินก๋วยเตี๋ยวถ้วยนี้เป็นยังไงเป็นก๋วยเตี๋ยวถ้วยแรกที่กินตั้งใจกินตั้งใจซื้อกินเลยนะก๋วยเตี๋ยวแพงก็ช่างมันถูกก็ช่างมันเอาลองดูสิ
ชอบ ชอบชอบค่ะอร่อย
โอ้โหครูดีใจมากเลยอร่อยอร่อยจริงไหมล่ะหรือว่าพูดเฉพาะชมครูกลัวครูไม่เรียกต่อไป
อร่อยค่ะ ได้ได้ ได้ฝึกออกเสียงทำรูปปาก
เออ
ชอบค่ะชอบมาก
โอ้คือดีใจเถอะ โอ้โหชอบมากเลยมันหายากนะชอมอนะให้เขาไปชั่วโมงแล้วแต่เขาคือชอบมากนะครับชอมอ ชอมอ from สายอ่าคุณสายพินคุณสายพินแอปอ่า appreciate my teaching where อ่า like อ่าชอมอ in Thai ชอมอ it ชอบมากนะ ได้เลยนะครับ เอาต่อไปคุณจรเป็นยังไงนักเรียนเก่าของเราคุณจรอ้าวคุณจร
โอเคค่ะคุณครูสนุกมาก
อ่า
<laughs>
โอ้โหสนุกมาก
ชอบค่ะชอบ
มากก็สนุกมาก สุดยอดนะครับครูดีใจแล้วต่อไปครูจะสร้างสรรค์
ค่ะ ค่ะสุดยอดเลยค่ะ
ครูจะสร้างสรรค์
ค่ะ
ให้พวกเราได้เต็มที่เลยสนุกทุกวันที่ได้เรียน
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ใครไม่ได้เข้าเรียนนะครับอีกเป็นหลายคนมากไม่ได้เข้าเรียนให้ ไปย้อนดูย้อนหลังเดี๋ยวจะส่งลิงก์ให้ดูได้สองปีดูทุกวันนะ <laughs> ดูทุกวันเลยอ่านะครับคุณสมพรมาชอบมากนะครับเอาคุณคุณสมพรหน่อยเอาคุณสมพรคุณสมพรเป็นยังไงอ่า
เออ รู้ รู้สึกรู้สึก enjoy เหมือนกับคุยกับเออเป็น my family ตัวเองอะครับ
โอ้เป็นอะไรที่พูดจากความรู้สึกจริงๆตรงนี้ครูสัมผัสได้นะเขารู้สึกว่า
อืม อืม
enjoy I feel
อืม
so so enjoy look like uh,
Yeah
we are in in the same family เหมือนพวกเราอยู่ในครอบครัวเดียวกัน
ใช่ใช่
in the same family
ใช่ใช่มันมันเหมือนคนในครอบครัวอะครับ
อ่าเหมือนกับ อ่า เหมือนสุดยอดครับดีคุณสมพรนะครับเอาต่อไปคุณวราพรคุณน้องอ่ะคุณน้องพูดดูซิความรู้สึกสะท้อนซิเป็นยังไงแต่ก็ก็ได้นะอ่าพูดซิ
อ่าสนุกค่ะสนุกค่ะเอ่อหนูยังออกเสียงยังไม่ไอ้นี่เท่าไหร่
อืม เออลิ้นก็ยังสับสนอยู่ใช่ไหมเหมือนกินยาพารามาหลายเม็ดมากเลยต้องนอนก่อนสักสามชั่วโมงค่อยมาออกใหม่
เดี๋ยว ใช่ค่ะ หนูบอกเลยว่าหนูไม่ได้ภาษาเลยนะคะอาจารย์
ได้ได้ได้ขนาดนี้ได้แล้วนะครับเยี่ยมนะสนุกได้ไหมความสนุกได้ไหมไปต่อได้ไหมเนี่ยคุณเกษรามาแล้วเนี่ย
ได้ค่ะ หนูเรียนจนจบมาค่ะอาจารย์
เนี่ยให้กำลังใจรุ่นพี่เรา อ่าอย่าท้อนะกลุ่มกลุ่มที่ผ่านมาสิบเจ็ดกลุ่มสองปีกว่าๆสามปีกว่าๆเขาไม่มีใครท้อนะ
ค่ะ
ถ้าพวกเราท้อมันต้องแปลกแล้วเราต้องไปคิดว่ามันมีปัญหาอะไรเราต้องไปวิเคราะห์ตัวเองนะครับถ้าแก้ไม่ได้มาบอกครูโทนี่แล้วครูจะบอกว่ามันต้องทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ เดี๋ยวคุณโทนี่จะบอกนะครับ เอาคุณพัฒนาพรเอาดูสิคุณพัฒนาพรเอา
โอเคค่ะ
อ่า
happy ค่ะ
อ่าคำว่า happy เนี่ยมันสุดยอดแล้วครับ เอาแค่นี้ก็พอแล้ว ไม่ต้อง so so happy มากมากเลยที่มีความสุขไม่ต้อง
โอเค
very very happy ไม่ได้
Very <laughs>
เพราะบางครั้งหน้าแบบ monotone บางคนเรียนหน้าหน้าโทนเดียวอาจจะสุขก็ได้ แต่มันเดาไม่ได้บางคนแบบ มันมันมันเป็นบุคลิกคนไง เข้าใจนะครับ อ่าได้ครับคุณดาวเป็นยังไงคุณดาว
ค่ะ
คุณดาวเป็นยังไงคุณดาวมาหลังเพื่อนเอาพูดเยอะๆหน่อย
ค่ะ teacher teacher สอนดีมากค่ะ teacher สอนดีมากค่ะสนุกรู้สึกว่าเหมือนเป็นกันเองแล้วก็น่าจะเข้ากับ ทุกคนได้ค่ะเรียนแบบ ไม่ต้องเขินมากว่า กลุ่มนี้
เออ มัน
ใช่เข้ากับเราได้อย่างนี้ค่ะ
แก้ไปด้วยกัน ใช่ไหมคุณดาว
ค่ะ
เรียนไปด้วยกันเนาะ
ใช่ค่ะ
มันไม่ได้สักคำหรอกครูโทนี่ก็ไม่ใช่ได้ทุกคำนะเราก็ต้องเรียนให้ได้มากที่สุดครับ อืมมันไม่ใช่ภาษาไม่ใช่ภาษาพ่อแม่เราขนาดภาษาไทยเรายังออกเสียงไม่ถูกก็เยอะแยะเลยเออเห็นไหมเขาไลฟ์สดดังๆขายได้เป็นร้อยล้านพันล้านไม่รู้รอเรือรอริงลิงพันกันไปหมดไม่รู้
ค่ะ รู้ <laughs>
<laughs> เราไปดูนะ ขายดีรอเรือรอลิงพันกันไปหมดเลยทุกคนเออ
ค่ะรู้ enjoy กับเพื่อนๆในกลุ่มค่ะ
เออ อ่ากลุ่มนี้เราก็ตั้งกลุ่มกันนะแล้วก็คุยกันแล้วก็ให้ความรู้ภาษาอังกฤษกันนะครับตั้งกลุ่มกันใครจะเป็นหัวหน้าให้คุณสายพินหรือให้คุณสมพรหรือคุณจรหรือคุณอะไรก็ตั้งกันใครจะเป็นหัวหน้ากลุ่มนี้นะครับ เราก็ตั้งกันเอาใครก็ได้นะครับเราดูซิใครที่จะเป็นผู้นำเราได้ นะครับในกลุ่มภาษาอังกฤษในกลุ่มนั้นกลุ่มไหนแล้วจะมาเอาแต่ละกลุ่มมาแข่งกันเดี๋ยววันไหนจะดึงคนที่เก่งที่สุดแต่ละกลุ่มมาสู้กันดูเดี๋ยว <laughs> ให้จบกลุ่มที่สิบแปดก่อนนะครับเดี๋ยวดึงสิบแปด คนเก่งทั้งสิบแปดกลุ่มมาสู้กันดูซิว่าใครจะแน่กว่าใครฮะลองดู
ให้ คุณครูคะให้ให้คุณพี่สมพรสุภาพบุรุษหนึ่งเดียวนะคะเป็นหัวหน้ากลุ่มค่ะ
อ่าก็ได้คุณสมพรเป็นเป็นผู้นำครอบครัวแล้วมาเป็นผู้นำอีกครอบครัวนึงอีกหลังหนึ่งก็ได้
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออขอบ ขอบขอบคุณมากแต่แต่แต่จริงๆ
นะครับเขาเรียกว่าบ้านสองหลังแต่ไม่ใช่โลกสองใบนะมีบ้านสองหลัง
เออ ดู
ไม่ใช่โลกสอง
<laughs>
ผมว่าพี่พี่พี่สายพินน่าจะเหมาะสุดนะผมดูแล้ว
ใบ ด้วยกันด้วยกันเลยอ่าอยู่ด้วยกันนี่แหละทั้งฝ่ายผู้หญิงกับผู้ชายเอาหัวหน้าถ้าใครไม่มาก็
เออ ใช่ครับใช่ ขอบคุณมากครับ
อ่าผลัดกันไปนะครับถ้ามาพร้อมกันก็วันนี้ไปตกลงกันหลังห้องว่าถ้าวันนี้เข้าทั้งสองคนก็บอกเจ้าเด้อเป็นหัวหน้าเอาบ่เป็นอย่างเจ้าเป็นละมือดีคอยเป็นนะ ได้ครับได้ไม่มีปัญหานะครับ แต่ก็ดีใจนะบทเรียนวันนี้มันรู้สึกว่าครูครูแบบ ครูเอา inner ครูออกมาเลยครูไม่ได้สอนจากสคริปต์นะแต่ว่าครูครูก็มีมี main ความรู้ที่จะให้เราแหละแต่ว่าครูจะไม่สอนเหมือนสิบเจ็ดกลุ่มที่ผ่านมารุ่นพี่มาดูก็ได้ไม่เหมือนนะครับไม่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าทุกคลาสต้องสอนใหม่ไม่ใช่เอาของเก่ามาเปิดหน้าหนึ่งอยู่นั่นแหละกลุ่มที่เจ็ดก็หน้าหนึ่งกลุ่มที่หนึ่งก็หน้าหนึ่งไม่ใช่ครับมันจะเป็นอะไรที่มันจะต้องมีความเป็นเขาเรียกว่าความเป็นตัวตนของกลุ่มเราให้มันเป็น unique เลยเนี่ยครูดูหน้าแล้วครูก็จะจัดหลักสูตรให้นะครับครูต้องดูหน้าก่อนเข้าใจไหมครับ <laughs>
<laughs>
กลุ่มไม่เหมือนกันสักกลุ่มครูสอนนะครับ ไม่เหมือนกันสักกลุ่มแต่เป้าหมายเดียวกันนะ ถ้าลงท้ายด้วย L ต้อง O ให้ครูนะ oil คือน้ำมันต้อ้ง
โอ
oil
อ้อย
oil
อ้อย
oil ถ้าไฟล์งานที่ อยู่ในคอมพิวเตอร์เราเนี่ยก็คือ
I O
file file ต้องพูดอย่างนี้
ไว้เออ
ใช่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 ถ้ายางรถเราต้อง
Bow
tire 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 ก็คือยางรถ tire อ๋ออ๋อใช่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 
Cow
P ได้ไหม ถ้า pile P นี่เป็นพายนะครับ pile pile ก็ได้นะครับ ใส่ได้ถ้าดินที่เราปลูกปลูกพืชนี่ต้อง
ไม้เออ
soil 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 ต้องออกอย่างนี้ทุกครั้งนะ
ซ้อยเออ
So
ใช่ แต่ไม่ใช่เออหรอกฝรั่งขนาดนั้นนะ โอ้ต้องซอยเอาเอาปลายตัว L ต้องเอาปลายลิ้นไปแตะข้างบน soil soil ต้องต้องไปอัดเสียงไว้
So
อ่า ไม่ใช่ซอยเออไม่เป็นเออเอาว่าเออไม่เป็นเออเลย
So
ซ้อยเออ
So
soil soil ต้องเอาปลายลิ้นไปแตะข้างบน
So
soil
ซ้อยเออ
O
อ่าแต่ตัวถ้าเป็นตัว R ต้องเป็นเออแบบปากกลมๆเป็น tire tire
ซ้ายเออ
tire นี่คือยางรถนะ
Cow.
tire เออนี่คือยางรถนะครับอ่าถ้าเป็นตัว L ต้องเอาเอาปลายลิ้นไปเตะฟันข้างบนเป็น tire tire อ่าออกเออมันเออคนละเออนะ
ซ้ายเออ
ถ้า oil ต้องเป็น oil เอาปลายลิ้นไปแตะข้างบน
อ๋อ
oil ต้องออกอย่างนี้ครับ
อ้อยเออ
อืมต้องออกอย่างนี้ ใช่
โอ้
สวัสดีครับ เนี่ยเข้ามา คุณอะไรเนี่ย คุณกมลวันสวัสดีครับ เนี่ย มาให้กำลังใจพวกเรา อย่างล้นหลามกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่รุ่นพี่มาให้กำลังใจมากที่สุด เพราะเขากลัวพวกเราไปไม่ไหวเห็นไหมเนี่ยให้กำลังใจเยอะเลยนะครับ ต้องไปไหว <laughs> ต้องไปไหวนะรุ่นนี้นะครับ เออนะครับอ้าวเรามาอ่านกันนี้